สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูอ๋อคณิตศาสตร์ครับ วันนี้มาในเรื่องของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับ a บวก bi นะครับ ค่าสัมบูรณ์ก็จะเขียนแทนด้วยนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับค่าสัมบูรณ์ของ z นะครับนี่ ค่าสัมบูรณ์ของ z นะครับ มีขีดสองขีดคั่นไว้นะครับ ค่าสัมบูรณ์ของ z นะครับ หาได้จากครับ หาได้จากตรงนี้เลยครับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองครับ หาได้ง่ายๆเลยครับ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ จงหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนต่อไปนี้ครับ ข้อหนึ่งครับ ค่าสัมบูรณ์ของสามบวก สี่ ไอ ครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเขียนค่า a ค่า b ออกมาก่อนครับ ค่า a ค่า b a ก็คือส่วนจริงนะครับ ส่วนจริงเท่ากับสามครับ ส่วนจริง a ครับ ต่อไป b b คือส่วนจินตภาพครับ ส่วนจินตภาพคือสี่ครับ b เท่ากับสี่ จากนั้นเราก็ทำการหาค่าสัมบูรณ์ได้เลยครับผม ค่าสัมบูรณ์ของสามบวก สี่ ไอ ก็จะเท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง a คือสาม เป็นสามกำลังสอง b คือสี่ เป็นสี่ยกกำลังสองครับ จากนั้นก็จะได้ square root สามกำลังสองเป็นเก้าบวกกับสี่กำลังสองเป็นสิบหกครับผม ได้ square root เก้าบวกสิบหก ก็จะเท่ากับ square root ยี่สิบห้าครับ ถอด square root ยี่สิบห้า ออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับห้านะครับ เสร็จแล้วครับ ค่าสัมบูรณ์ของสามบวก สี่ ไอ ตัวอย่างที่สองครับ หาค่าสัมบูรณ์ของ สิบสองลบ ห้า ไอ ครับ เหมือนเดิมครับ ตอนแรกครับ ให้เรา หาค่า a ค่า b ออกมาก่อน บางคนอาจจะดูออกแล้วนะครับ a เท่ากับ สิบสอง นะครับ และ b b เท่ากับลบห้านะครับ จากนั้นก็ทำการหาค่าสัมบูรณ์ออกมาได้เลยครับผม ค่าสัมบูรณ์ ของ สิบสองลบ ห้า ไอ ครับผม ก็จะมีค่าเท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองก็จะได้ สิบสองยกกำลังสองบวกลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อย่าลืมครับ ห้ามีลบด้วยนะ ก็จะเท่ากับ square root สิบสองยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ บวกกับลบห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้านะครับ ลบห้าคูณลบห้าเป็นยี่สิบห้าเนาะ ได้เท่ากับ square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับ จากนั้นก็ทำการถอดตัวรูปมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ สิบสาม นั่นเองครับผม เสร็จแล้วครับ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สามครับ หาค่าสัมบูรณ์ของลบหนึ่งบวก root สาม ไอ นะครับ เหมือนเดิมครับ ตอนแรกครับ ab เท่าไหร่ครับ ab อ่า มาหา a หา b ก่อน อ่า a ก็จะเท่ากับ A เท่ากับลบหนึ่งนะครับ B เท่ากับ รูทสามนะครับ จากนั้นก็ไปหาค่าสัมบูรณ์ได้เลย ค่าสัมบูรณ์ของลบหนึ่งบวกรูทสาม i นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ลบหนึ่งยกกำลังสองบวก รูทสามยกกำลังสองนะครับ โอเค ลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งครับ บวกรูทสามยกกำลังสองได้สามครับ เป็น square root หนึ่งบวกสามนะ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root สี่ จากนั้นก็ถอด square root สี่ ออกมาได้เลยครับ มีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวอย่างที่สาม ง่ายมาก ลองทำดู ให้นักเรียนนะครับ ลองหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง หกบวกแปด i สอง รูทห้าลบสอง i ครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ก็ลองพิมพ์คำตอบมาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ